มาค่ะทุกคนสำหรับข้อสอบข้อนี้เป็นข้อสอบที่หลายคนไม่ชอบนะคะ พวกกลุ่ม the other หรือ other นะครูเบิร์ตก็เลยมีเทคนิคให้นะคะ เรามาดูเทคนิคของครูเบิร์ตกันนะ เวลาเจอค่ะนะคะ ให้ท่องเลยว่าเจอนะคะ กลุ่มจำนะ เจอกลุ่ม other ค่ะนะคะ เจอกลุ่ม other ต้องดูประธานอ่ะดูตามครูเบิร์ตเจอกลุ่ม other ต้องดูประธานนะคะนะ เจอ the ประธานนะคะ จะชี้เฉพาะ อ่ะ เราท่องตามก่อน เดี๋ยวค่อยไปทำพร้อมกัน ท่องตามครูก่อนนะ เจอกลุ่ม other ต้องดูประธาน เจอ the ประธานจะชี้เฉพาะ เรามาดูข้อ 1 พร้อมกันก่อน เจอกลุ่ม other ต้องดูประธาน แน่นอน ข้อสอบเนี่ยเขาใช้คำว่า other เยอะถูกต้องปะดังนั้นเราต้องดูประธานก่อน ประธานข้อนี้คือคำว่า some people ค่ะทุกคน some people เนี่ยก็แปลว่าแบบว่าคนบางคนนะคะ คน